สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว นี่พามาดูชวนชมแล้วนะคะ บรรยากาศ ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว ฟ้าร้อง นี่เลยค่ะ ต้นเดียวโดนลุม เราจะเก็บให้ดูนะคะ หาอะไรมาใส่ดี หาอะไรมาใส่ก่อนนะ เอาขันมาใส่ไว้ก่อน เราจะเก็บหนอนดอกชวนชมนะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้เก็บดอกนะคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวเล็ก ตัวที่สอง ตัวนี้ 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 ตัวที่สาม เห็นไหม เมื่อกี้เราอยู่ตรงไหนอีก ตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหม ตัวนี้อะไรเนี่ย ตัวที่สี่ ฝนลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้ว นี่ตัวนี้ จะมีตัวน้อยอยู่ข้างหลัง ตัวที่ห้า ไม่เอาช่วยพี่เก็บเลยเนี่ย เดี๋ยว อะไรวะ ตัวที่ห้า ตัวน้อย ดี อยู่ว่ากินดอกเราเละเทะหมด ตัวที่หก เต็ม เต็มหมดยาง หมดยางดูสิ ดอกเราโดนกินหมดเลย ฟ้าก็ร้องมาแล้ว กัดของเราตายเลย กิ่งตายเลย ดูต้นเดียวโดนลุม โห ดูดิ ดอกเราสวยๆ กิน อ้าว เจออีกตัว กำลังกินเลยนะหนู มีอีกไหมเนี่ย ตำดอกเราเนี่ย ดูดิ มีไหม กินดอกเราหลุดหมดเลย ดูดิ มีไหมเนี่ย ตัวเล็กๆ กินของเราตายเลย โทรมหมดเลย นะคะ มาดูนะคะ บรรยากาศยามสายสาย ดอกชวนชมเรานะคะ นี่เลยค่ะ นับได้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวในต้นเดียว มีลงอีกไหม ดูดิ เราต้องเก็บออกนะคะ ไม่งั้น <laughs> ชวนชมเราตายแน่ ม่วงหล่น ดูชีดูชีสำรวจเหมียวดูดิ มีหนอนไหมฮะ พี่เหมียว อันนี้เราดอกโปยเซียนเรา ไม่กินค่ะโปยเซียน ไม่โดนหนอนกิน ฮะ หนู ช่วยพี่ดูดิ ชวนชมเราโดนหนอนกินหมดแล้วหนู ดูดิ หาหน่อย หลงตาอยู่เปล่า น่าจะหมดแล้วนะคะ เราต้องเก็บเอานะคะ ไม่งั้นนะของสวยๆงามๆเราเกลี้ยงก็แบ่งกันกินนะคะ <laughs> โอ้ดู <laughs> ดอกโบเลย เบอร์บี เบอร์บีกินเก่งมาก คืนเดียวสามารถกินได้ทั้งต้น เราเริ่มเห็นเมื่อวันก่อน เอ๊ะทำไมมันเริ่มดอกไปไหนหมด ดูขี้ก็เต็มเลย โอเคค่ะ ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ ฟ้ากำลังแรงแล้ว กี้ไปเดินตลาดเขียวมานะคะ แล้วก็เลยไปหาพี่บัวพี่แซมมา โอเคค่ะ กับบรรยากาศยามสายๆค่ะ เสียงฟ้ามาแล้วกับ ลมฟ้าลมฝน วันเสาร์นะคะ วันนี้วันเสาร์ ที่ 8นะ 8 เมษา <gasps> ฟ้าแรงมาก ฟ้าแรง โอเคค่ะ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะคะ ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ กับหนอนดอกไม้เรานะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักไหมชิมเมโจได <laughs> ชิมเมโจได ชิมเมโจได มีชวนชมเราอีกต้น เอ้ยไม่ใช่โปเซียน <laughs> ผิดถูกโอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อ้วนสวัสดีท่านผู้ชมนะให้ดูอ้วนเลย <laughs> อ้วนดูพี่งัว ฮะหนูน้องหนูอ่ะ เล่นกับน้องไปอ้วน <laughs> ไม่หันหลังมองเลยดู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 งัว มาดูงัวในทุ่ง <laughs> งัวก็มากินหญ้ากินมะม่วงที่เราปอกโยนให้ โอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดีครับ <laughs> พี่เมียวมา โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรเข้าบ้านเลย ดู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 ลมมาเนี่ย ลมแรงได้ยินไหม ดูดูดู จับเร็วฝนมาแล้วหนู เอาแสบเข้าบ้านก่อน โอ้ยนี่ก็ยังไม่มีนะ มาเก็บเลยพวกหนูอะลมแรงฝนมาแล้วอ้วนเข้าบ้าน ไปเร็ว หนู มันเล่นทำไมเนี่ยฝนลมมาเนี่ย ไปเลยหนูเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยไปฝุ่นตลบเลยแน่แน่แน่อย่าเลย เลยไปอีก วิ่งโอ้ย โอ้ยหนูฝนมากันแล้วแล้วอ้วนเข้าบ้าน เก็บเด็กก่อน เก็บหมูก่อน เร็วๆฝนตกแล้วหนู ไปหนูฝนมา เร็วเร็ว เร็วเลยเร็ว เร็วเร็วไล่แมวเว้ย เร็ว อย่าเข้าตู้นะมันเลอะ ฝนตกแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเลยเข้าบ้านไปเลอะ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 แล้วเนี่ยเลอะแล้วเนี่ยล้างเลยต้องล้างเลย โอเคค่ะแสบล้างเท้าเข้าบ้านก่อนนะคะ ต้องเลยหนูอะ <laughs> ล้างมือเลย โอเคค่ะฝนมาแล้วค่ะลมฝนมาแล้วนะคะนอกเมือง โอเคค่ะพี่เบิร์ดสู้ๆครับ ล้างเท้าก่อน มาแล้วค่ะลมฝนเก็บหมูอ้วนเก็บหนอนกินเมโจไดออกจากชวนชมเรียบร้อย แต่ไม่มีใครมาเก็บทิ้งไว้ ลมฝนแรงฟ้าแรง พี่บัวจะเป็นไงมั่งย้ายที่หรือยังระวังต้นไม้ใหญ่กันนะอย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะ อารมณ์แรง โอเคค่ะบรรยากาศนะคะฝนฟ้ามา อันนี้เส้นห้วยแสนงนะคะนอกเมืองสุรินทร์ สวยมากค่ะดูนะ หนาวแล้ว โอเคค่ะกับบรรยากาศฝนพรำพรำหนักมากไม่พรำละหนักเลยพายุลมฝนนะฤดูร้อนนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะงานช้างวันนี้ก็ระวังปลั๊กไฟอะไรกันด้วยนะคะใช้ไฟเยอะ โอเคค่ะ ขับรถขับลาระมัดระวังนะคะ ได้เวลาพักผ่อนนอนนะคะ วันนี้เสาร์บ่ายนี้ฝนตกไม่ต้องออกไปไหนนะคะถนนลื่น เย็นๆฝนหยุดค่อยไปเที่ยวงานวันช้างไทยนะคะไปดูพี่บัวบานพี่แซมนะคะแสดงกันนะคะวันนี้วันสุดท้ายแสดงนะคะแต่งานมีถึงวันที่10นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ